ไขความลับดอกไม้แต่ทูตสวรรค์และแต่ปีศาจในโปสเตอร์ซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Glory ซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเหยื่อที่ถูกรังแกและทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อจะกลับมาแก้แค้น ตอนเปิดเรื่องของ The Glory เราจะเห็นว่ามีการพูดถึงดอกไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าแต่ทูตสวรรค์และแต่ปีศาจซึ่งเป็นดอกไม้เดียวกันกับที่อยู่ในโปสเตอร์หลักและโปสเตอร์ตัวละครที่ภายนอกอาจจะดูสวยงามแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าแท้จริงแล้วนั่นคือดอกไม้ที่จัดเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่น่ากลัวที่สุดในโลกเพราะภายในดอกและเมล็ดมีสารโคโปลามีนซึ่งใช้เป็นยาหลอนประสาททั้งออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทที่หลายๆคนนิยามดอกไม้นี้ว่าลมหายใจของปีศาจและความจริงที่ว่ามันมีกลิ่นหอมในเวลากลางคืนของดอกแต่ทูตสวรรค์หรือ Angel Trumpet ได้ถูกนำมาทำเป็นเครื่องดื่มหลอนประสาทเพื่อใช้กับเด็กที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมในอีกความหมายหนึ่งของดอกไม้นี้ยังเป็นช่องทางการสื่อสารกับคนตายโดยเชื่อว่าคนตายสามารถรับรู้ได้โดยการเขียนจดหมายและพับใส่ลงไปในดอกไม้แต่ทูตสวรรค์และในโปสเตอร์หลักจากการวิเคราะห์ของผมนะครับการที่นางเอกนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่รัดและพันธนาการกับสิ่งของต่างๆโดยสีหน้าที่เรียบเฉยน่าจะหมายถึงตัวละครที่ตกหลุมพรางของเธอโดยใช้ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมแทนการวางแผนที่รอบคอบและแยบยลเพื่อหลอกล่อคนให้เข้ามาติดกับดักที่เธอกลับมาแก้แค้นส่วนพระอาทิตย์กับพระจันทร์น่าจะหมายถึงคนเราภายนอกอาจจะดูดีแต่ภายในก็มีพิษภัย